อีหยังมาไทย
<laughs>
<laughs> รอการอ
เออรออะไร
สวัสดีครับ
รอสวัสดี
นายโรมิต
ก็สวัสดีสิ โรมีด <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ปวดแขวจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝรั่งอยากกินมังฝรั่งไก่กับไก่ปิก
ปีกไก่
ปีกไก่อย่าว
มันฝรั่งอบ
มังฝรั่งอบปีกไก่
เฮ็ดมันฝรั่งอบใส่ปีกไก่ให้มักซิดา
แต่คนไทยไอ้ฝรั่ง จัดมังฝรั่งทำสะอาด
มักซิดาถอกเปลือกปอกเปลือกมันฝรั่ง
เนี่ยวอล
ไม่ให้เล่นเกม
ไม่ให้เล่นเกมอย่าวอลไอ้ผมทำร่างเฮีย
ใช่
ไม่ได้ใส่เฮียคนไทยมังฝรั่ง
รอก่อน
รอก่อน
ไม่ว่าง <laughs> เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยสิ
ช่วยเป็นเช่นคนไทย
เฮ็ดอันมันฝรั่งอบใส่ปีกไก่ให้เราอะจ้ะ แต่ว่าบ่ให้เราเล่นเกมให้เราแกะอันเปลือกมันฝรั่งเอง
Ja ไม่ให้เล่นเกมอย่าวอลคนไทย
ให้แกะเปลือกมันฝรั่งเองเอาแกะใส่เปลือกใส่ในกระมัง
Ja ใส่นี่กระยากเฮีย
สมน้ำหน้าไม่ให้เล่นเกม
ไอ้ยะ
อย่าง
เป็นแบบนี้
เออ อยากกินก็ต้องแกะเปลือกมันฝรั่งก่อนสิ
<laughs> เดี๋ยวให้ฝรั่งทำสะอาดนะ
ใช่ ปวดแขวจ้ะ
โอ้คนไทยสงสารคนไทย เจ็บฟัน
ปวดแขว
เจ็บฟัน
ปวดแขว
<laughs> ปวดแขว ปวดแขวอย่าว่าคนไทย
ปวดแขวจ้ะ
แต่ฝรั่งช่วยเขาทำกับข้าวด้วยกัน
ฝรั่งช่วยคนไทยทำกับข้าวเนาะ
Ja
คนไทยปวดแขว
genau คนไทย
เปลือกออกให้หมดนะกินเอง
Nee, ja, ich กินเอง
กินเองก็ต้องทำสะอาดเอง
Jawohl คนไทย
เป็นแบบนี้แหละ
โอ้คนไทย
ยังมัก
ไม่ให้ผัวเล่นเกม
<laughs> ร้องเพลงกันนะ ไม่ให้ผัวเล่นเกม
Jawohl ให้ผัวกินข้าวก่อนdannให้เล่นทีหลัง
บ่
<laughs>
บ่
ทุกคนคนไทยมีตลอดไอเดียใหม่ตลอด
อีหยัง
มีตลอดไอเดียใหม่
อีหยัง
Ja, hier ไอเดียใหม่
ไอเดียอันใหม่โอ้ยให้แกะเปลือกมันฝรั่งนี่นะไอเดียอันใหม่
Ja, immer ตลอด
เอาก็ทำกับข้าวให้ฝรั่งกินเจ้าก็ต้องแกะเปลือกมันฝรั่งเองอ๋อบ่แม่นติ แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ บ่ได้กินน้ำได้ล่ะ ฝรั่งเลิกงานมาจ้ะหิวข้าวยังแมลงอ่ะจ้ะ
Ja, ตอนเย็น jawohl.
เดี๋ยวเลยสิอบมันฝรั่งใส่ปีกไก่ให้เรากินไหมจ้ะ
มาแรง jawohl.
เร็วๆจะได้กินไหมวันนี้
โอ้ยอ่าโอ้ยคนไทยโอ้ยโอ้ยบักซิดา
ไม่ได้ตัดเห็ดก็ปอกเปลือกมันฝรั่ง <laughs> แม่นบ่
มัน เออ ใช้เวลา
จะดำหนาไม่ได้เล่นเกม
อันนี้ชอบอ่ะคนไทยอ่ะ
ชอบสิ
<laughs>
ดัดสันดานไม่เล่นเกม
ชอบอ่ะเออ
ใช่ เอาถาดพิซซ่าอบ ใช้ถาดพิซซ่าอบเนาะ
Jawohl, ใส่ Butter.
นี่ใส่ไก่อันไก่ที่เขามักแล้วไหมจ้ะสีแดงไหมจ้ะ ที่เขามักแล้วอะจ้ะ ไก่
Jawohl, ปีกไก่ jawohl คนไทย
ไก่เอาเจ้าปีกซี่ปีก
สี่พอ
ซี่ปีกเขาจ้ะ
Jawohl. Upp.
เอา มันฝรั่งขยำก็ปีกไก่จ้ะ แล้วปีกไก่เขาหมักมาแล้วไหมจ้ะเขาไม่ต้องเติมเป็นอย่างเลยเลยจ้ะทุกอย่างพอดีอะจ้ะ ทุกอย่างโอเค
พอดี
เห็นปะ
<laughs> คนไทยเร็วขนาดนี้
ง่ายง่ายสบายสบายเร็วขนาดนี้อะ
Ja.
ทำอะไรนานจังหมด เราซื้อสำเร็จรูปมาแล้ว มันก็ง่ายนี่แค่เนี้ยจ้ะเสร็จแล้วจ้ะ อันนี้ก็ซีอบก็จ้ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทีนี้ก็เราก็จะอบเนาะใส่เตาอบ
Jawohl,
แล้วใส่น้ำน้อยนึงอ่ะจ้ะ โอเค
dann ฝรั่งได้เล่นเกม
เดี๋ยว
เสร็จแล้วทุกคน
ร้อนร้อน
ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้วของฝรั่ง
ร้อนร้อน
โอ้คนไทยลำลายมา หอมหอม
กินได้ทานเลย
โอ้กินทาด
<laughs> แต่ถาดร้อนนะ
กินทาดได้
โอเค
เมียไปเร็วหิวเขา
โอ้ยตักอยู่ จะกระรอกกระเดี่ยอะไร ชิดา
Jawohl, ใส่แครอทด้วย Jawohl คนไทย โอ้หลายหลาย
กินเบิดไหมเนาะ
บอบอบอพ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 อโอ้ โอ้คนไทย
อยากกินละสิหอมแล้ว
หอมแล้วน้ำลายแมว
น้ำลายมายัง
ยำมาแล้ว
มาแล้วก็ไม่ให้กินหรอก ยังทำไม่เสร็จ
<laughs> คนไทย รอก็รอ
โอ้รอก็รอว่าสันว่า รออะไร
รอกินข้าว
เออ
มันฝรั่งปีกไก่อบกับแครอท
อาหารดอกซิดา อาหารดอกซิดามาแล้ว
<laughs>
<laughs> มาแล้ว
อ๋อทุกคนนี่
<laughs> อยากกิน
Eine Gabel bitte.
อยากกิน
<laughs> อ่า
อาหาร
นี่
อาหารที่แมลงของฝรั่ง
อาหารตอนเย็นของฝรั่งอย่าบด
อบร้อนๆเลย เป็นไง
Sehr lecker. แซ่บแซ่บ แครอทแครอททุกคน
ร้อนนั่น
ร้อนก็ร้อน
อย่าเป่าด้วย
แต่หิวก็หิว
ร้อนก็ร้อนหิวก็หิวนะโอ้ธิดา กินให้เบิดนะ
อ่ะ
ร้อน
ร้อนปักษดา ยังคิดอะไร อ๋อ
<laughs> เลียมือ
เนี่ยร้อนก็ร้อนเนี่ย อ๋อ อ๋อแซ่บ
เคี้ยวด้วยโอเค
หิว
โอ้ก็รู้ว่าหิวแล้วก็ยำน้ำแน่ ถ้ากลืนก็กลืน
งอมงอมงอม <laughs>
<laughs> ร้อนนั่น
อ๋อ
เมื่อกี้ชิมน้ำของฝรั่ง ชิมน้ำไอเท ไอเทของฝรั่ง
คนไทยกินไอซ์ทีอ่ะบอล
ซิโทนอ่ะ
มะนาวอ่ะ
อ่า ชื่นใจ เดี๋ยวให้ฝรั่งด้วย
ว้าร้อนกับร้อนหิวกับหิว
โอ้ยร้อนก็ร้อนหิวก็หิวอ่ะสิ
<laughs>
อาหารเขาแรงฟกซิดาเอาน้ำ
อ๋อ
ไอเทจับดีๆแล้วล้ม
ไอซ์ทีทุกคน โอ้เย็นเย็นน้ำยำยำ อ่า
โอ้ยไม่ต้องดูดขนาดนั้นก็ได้นิ้วมือน่ะนะ
อืม สีแดงซอส
สีแดงซอสไว้ไม่ใส่ถุงมือกินหรอเมื่อกี้ อะถุงมือที่เป็นสีขาวๆเล็กๆอ่ะ
เน่เน่
ไม่เปื้อนมือกินให้หมดนะกระดูกอ่ะ แกะออกกินให้หมด
อืมเยอะขนาดนี้ ผมขอสามปีกเมียทำสี่อัน
ฝรั่งขอ3 ปีกเมียเฮ็ด4 ปีกนะ
นะฮะ
ประหยัดบ่อิ่ม เออแหละแกะกินให้หมด <laughs>
อืม ได้กินกี่ชั่วโมง
เมียไม่ทำให้กินนานนานเนาะ
อือหืออือหือ
เมียขี้ค้านไง
Ja.
โอ้ เมื่อหมูสิดากินอาหารเนี่ยมันแรงเลยจ้ะ
Ja, กินอาหารเป็นเย็น jawohl.
เขาแรงหมูสิดา แฟนบอกกินจ้ะ
อืม
แล้ววันนี้ก็ปวดฟันด้วยไม่อยากกินอะไรเลย กระดอกกระเดียดูดมือ
<laughs>
กินดีๆ กินดีๆมันจะโดน เดี๋ยวโดนคนค่ะ
อันนี้เป็นอาหารฝรั่งโอเค
ก็อาหารฝรั่งนั่นแหละไอ้กินดีๆกินบ่ดีจะโดนด่า <laughs> บ้า
มา
เนี่ยบ้า
ว้าว
รีบกิน ปวดแขวแห้งๆจ้ะ หมอนัดวันที่16เอ้ย26เนาะ
Ja.
หมอนัดวันที่26อะจ้ะ เราจะได้ไปถอนแขว
นี่ทุกคน สัก
เลยอะโชว์ของซิดา
Ja, โชว์กับปีกไก่
โชว์ปีกไก่อะ FC ยังบ่นให้อยู่บอกให้เคี้ยวหน่อยให้เคี้ยวหน่อย เร็วฮะ
Ja, แซ่บๆด้วย แซ่บขนาดนี้แซ่บขนาดไหน
รู้ โอ้ยแสบกับกินโลด
<laughs> นี่ก่อนใจ
เพื่อนแล้วเพื่อน แล้วบอกว่าขอ3 ปีก แล้วทำ4 ปีกไม่กินหมดอ่ะ
เอ๊ะทำอะไร
รู้ฝรั่ง3 ปีกไม่อิ่มหรอกก็เลยเอา4ให้ไง ทำ4 ปีกให้ไง
ให้สี่ปีกปุ๊บฝรั่งกินสี่ปีก
อ่ะไอ้5 ปีกเอาฝรั่งกิน5 ปีกไหม
บอก
อีลีนะ อีลีบ่
แค่นี้อิ่มแล้ว
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว <laughs> อิ่มจิมันฝรั่งก็เยอะ
อยากกินช้าๆโอเคทุกคน
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
กินได้หมดแต่มันฝรั่งไก่เล่นนิดหน่อย
กิน ช้าๆ
อ๋อจะกินต่ออีกเอาไปไปก่อนโอเค
<laughs> มีแค่นี้ที่ฝรั่ง ไปดูวันนี้ทุกคน ขอบคุณครับที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่งฝรั่งพูดบ๊ายบาย
โอเคค่ะขอบคุณจากการติดตามขอบคุณจากการรับชมด้วยค่ะเด้อหลังมันกินต่อจ้ะมันยันคลิปยาวเพิ่นว่า <laughs>
เฮ้ย มา อีหยังคนไทย
ไม่
ป้า
ได้ปิดกล้อง
ฝรั่งพูดบายบายไปผิดกล่องอ่ะ
<laughs> ไม่ปิด <laughs> แอบถ่ายเขาบอกแอบถ่ายมันแบบนี้แหละ